สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้นกันนะครับผมก็จะเป็นสูตรแบบทำง่ายๆนะครับวัตถุดิบก็จะมีนี่นะครับเราซื้อหมูบดมานะครับเราใช้หมูบดเนื้อแดงแปดขีดนะครับกับมันบดสองขีดนะครับเป็นหนึ่งกิโลพอดีนะครับผม มีรากผักชีนะครับห้ารากนะครับผมกระเทียมกระเทียมหนึ่งขีดนะครับผมเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ ข้าวสวยนะครับหนึ่งขีดเหมือนกันนะครับหรือว่าจะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะครับเอาที่แบบหุงสุกเรียบร้อยแล้วนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวหนึ่งช้อนซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะครับอันนี้ใส่ในถ้วยเดียวกันนะครับผมน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ตัว พริกไทยขาวป่นนะครับประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผมเกลือป่นนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผงปรุงรสรสหมูครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้จะเป็นไส้หมูนะครับเป็นไส้หมูดองเค็มนะครับ ก็ เวลาซื้อมานะซื้อเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะใส่ถุงแล้วก็ฟรีซไว้นะครับสามารถซื้อได้ตามพวกตลาดสดหรือว่าตามในห้างนะครับเขาก็จะขายเป็นแพ็คเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างน้ำแช่น้ำล้างเกลือให้สะอาดแล้วก็เปิดก๊อกน้ำนะครับล้างเอาข้างในแล้วก็ลูดน้ำออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างเกลือออกมันจะเค็มนะครับผมแล้วก็วุ้นเส้นนะครับวันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นสดตาต้นไทรนะครับอร่อยเหนียวนุ่มนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นวุ้นเส้นสดตาต้นแก้วก็ได้นะครับอร่อยเหนียวนุ่มเหมือนกันนะเราใช้สองร้อยกรัมนะครับอันนี้เราหั่นเรียบร้อยแล้วประมาณความยาวประมาณสักหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัว ไส้กรอกกันนะครับตัวไส้ข้างในนะ เดี๋ยวเรามาผสมไส้กันนะครับ นี่นะครับวิธีทำนั้นก็ไม่ยากนะครับเอาตัว เครื่องปรุงนะครับใส่ลงไปนะครับผม ซอสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวนะครับใส่ไปเลยนะครับผม กระเทียมกับรากผักชีนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ผงปรุงรสนะครับผม พริกไทยป่นนะครับ ข้าวสวยนะครับผม วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็เกลือนะครับผม เสร็จแล้วก็คลุกเคล้านะครับทุกอย่างนะครับนวดให้เข้ากันนะครับ เราขออนุญาตนวดแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไส้นะครับ ไส้ดองเกลือเราเนี่ยนะครับผมเอามาใส่ตัว ตัวนี้นะตัวที่เขาใส่เอาไว้ใส่ไส้กรอกนะครับหรือว่าจะใช้เป็นตัวขวดน้ำเปล่าก็ได้นะครับตัด ตัดเอาเฉพาะตรงปากขวดนะครับแล้วก็มาใส่นะฮะ ไส้แล้วก็เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ขอเราขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับมือก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็ มายัดไส้ตัวไส้กรอกนะครับผม ลงไปนะเห็นไหมครับค่อยๆยัดนะครับผมตรงท้ายไส้กรอกเราก็ผูกผูกไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา จะยัดตัวไส้ข้างในนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เรายัดแบบยาวลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมามัดเชือกทีหลังนะครับ ถ้าบ้านใครมีเครื่องเครื่องที่ทำไส้กรอกนะจะง่ายกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือทำง่ายๆนะครับแบบโฮมเมดนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอตัวยัดตัวไส้กรอกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามามัดกันเนาะ นี่นะครับวิธียัดก็คือเมื่อกี้เรายัดฝั่งนี้ใช่ไหมครับให้ล่นๆไปเรื่อยๆให้มันเข้าตรงกลางนะแล้วเราก็มายัดปลายอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่แหละครับ ยัดไปเรื่อยเราไม่ต้องอัดแน่นเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเวลาเราอัดแน่นเกินไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราไปย่างเนี่ยมันจะแตกนะครับอันนี้เราก็เดี๋ยวเรามัดตรงหัวตรงนี้นะครับนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เราก็จะแบ่งเป็นป้องๆนะครับ ให้ความยาวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเชือกมา มามัดนะครับ นี่นะครับผม ให้ประมาณนี้นะครับบิดแล้วก็เอาเชือกมามัดนะครับทำไปนะครับอยากให้มันขนาดไซส์มันเท่ากันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขอมัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไส้กรอก วุ้นเส้นของเรานะครับผมก็ เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตากแดดนะครับผมหรือว่าผึ่งลมนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปย่างหรือทอดก็ได้นะครับผม ก็ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ประมาณวันถึงสองวันได้แล้วนะครับแต่ใครชอบทานแบบไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวนะครับให้เอาไปตากแดดหรือว่าผึ่งลมสักประมาณสามวันขึ้นไปนะ สามถึงสี่ วันนะครับผม เสร็จแล้วก็จะเอามา ทอดหรือว่าย่างนะครับเอาไว้ทานตามใจชอบได้เลยทานกับพวก ขิงดองนะครับพริกแล้วก็ตัว กะหล่ำปีนะครับผม โอเคเดี๋ยวพอตากเสร็จได้ที่ปุ๊บเราก็จะมาย่างให้ดูกันนะครับ นี่นะครับหน้าตาไส้กรอกวุ้นเส้นของเรานะครับหลังจากที่ตากแดดมาแล้วหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับผมเราแบ่งมาห้าชิ้นนะครับผมก็เสียบไม้เสียบลูกชิ้น นะครับแล้วก็เอาไปย่างกันนะครับ เวลาย่างเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนนะครับเพราะว่า มันจะได้สุกทั้งชิ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าจะได้ไม่ไหม้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่แตกนะครับช่วงระหว่างที่ย่างเราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เจาะนะครับผมเพื่อรีดเอาตัวน้ำมันออกแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไส้กรอกเราระเบิดนะครับไม่ให้ตัวไส้หมูเราแตกนะครับ ก็เจาะทั้งสองด้านเลยนะครับผม นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกลับนะครับผม กลิ่นหอมมากๆนะครับก็ตัวไฟอ่อนๆเนี่ยก็จะค่อยๆรีดน้ำมันจากตัวไส้กรอกวุ้นเส้นของเรานะครับ เดี๋ยวเรารอให้มัน เกรียมๆนะครับสีออกแดงๆส้มๆนะครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม นี่นะครับหน้าตา สีสันแล้วก็กลิ่นสุดยอดนะครับ สูตรนี้นะครับถ้าเอาตากแดดสักหนึ่งวันแล้วก็เอามาย่างนะครับรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดๆนะครับผมจะไม่ค่อยเปรี้ยวนะฮะอยากได้เปรี้ยวก็ สองสาม วันนะครับเสร็จแล้วก็เอาลงจานเสิร์ฟเลยนะครับพร้อมขิงดองนะครับพริกขี้หนูกะหล่ำปีแล้วก็ผักชีนะครับผมสำหรับใครที่ สนใจเมนูนี้นะครับเอาไปทำเป็นอาชีพหรือว่าทำทานได้รับรองว่าอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ใครที่สนใจวุ้นเส้นสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ